สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าบ้านนะก็ข้างหลังนั่นนะเป็น Tesla Model สาม Performance นะ อันนี้เป็น Model สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มี Heat Pump แล้วก็ในวิดีโอนี้ผมจะทดลองอย่างหนึ่งนะว่า ถ้าเราเปิดเครื่องอุ่น หรือว่าเปิดแอร์แต่ว่าที่นอร์เวย์เราก็เปิดเครื่องอุ่นนะ ทั้งวันทั้งคืนเลยอะ รถ Tesla นะมันสามารถที่จะเปิดเครื่องอุ่นได้นานแค่ไหน เพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าถ้าเราเปิดเอ่อหรือว่าเปิดเครื่องทิ้งไว้รถน้ำมันนะมันจะเปิดได้เป็น สองสามวันแล้วนะกว่าน้ำมันจะหมดนะ แล้ว เทสลาหรือว่ารถไฟฟ้ามันดีอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนเราเปิดแอร์หรือว่าเปิดน้ำหรือว่าเปิดเปิดแอร์หรือว่าเปิดเครื่องอุ่นนะมัน efficiency มันดีมากเลย มันไม่ต้องเสียน้ำมันหรือว่าเสียพลังเปล่าๆที่จะทำ ความร้อนออกมา ตอนเราต้องการจอดแล้วก็เปิดเครื่องอุ่นอย่างเงี้ยมันมันจะใช้ไฟฟ้าน้อยมาก แล้วผมอยากจะรู้ว่าถ้าเราเปิดเครื่องอุ่นอย่างนี้ มันจะอยู่ได้กี่วัน ผมหวังว่ามันจะมันจะใช้ได้สามวันแล้วนะกว่ากว่าแบตเตอรี่จะหมดนะแล้วเราได้ชาร์จแบตถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เรากำลังจะรอให้มันเป็นครบหนึ่งทุ่มเดี๋ยวมันจะ ใช้อีกสิบนาทีจะเป็นหนึ่งทุ่ม แล้วตอนนี้เราก็จะเปิดเครื่องอุ่นทิ้งไว้นะ เราจะใช้ camp mode แล้วเราเสียบปลั๊กไว้ก็แปลว่ามันยังไม่ดูดไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ อันเนี้ย เราก็มี อันนี้เป็น Scan My Tesla เราดูข้อมูลทุกอย่างว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้แบตเตอรี่มันอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศา เนี่ยเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยตอนนี้ใช้จากปลั๊ก แล้วก็เราก็จะ live stream แล้วนะ <laughs> สามวัน แล้วก็กำลังจะรอเนี่ย แล้วข้างนอกนี่นะมันเป็นลบสาม ลบสามถึงลบสี่องศานะก็เป็นก็ถือว่ามันเป็นหน้าหนาวไม่ได้หนาวมาก ถ้าจะให้ดีใช่ผมน่าจะไปที่มันหนาวสุดๆ แต่ว่า ใครจะไปอยู่นั่นตั้งสามวันนะเราก็เซ็งตายพอดีแล้วนะ แล้วก็ คราวนี้นะผมจะไม่นอนในรถ เพราะว่าผมก็จะนอนในบ้านสบายๆ แต่ว่าผมก็อาจจะอยู่ในรถบ้าง ไม่อยู่ในรถบ้างบางทีก็จะไปเข้าไปในบ้านไปทำธุระอะไร หรือว่าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเราจะออกไปซื้อของแล้วนะแต่ว่า เราไม่นอนในรถ อันนี้อะที่มัน ก็สำคัญให้โชว์ให้ดูหน่อย แต่ว่าเราก็จะอยู่ในรถแล้วและที่สำคัญเลยเราจะใช้ Camp Mode ใน Tesla มันจะเปิดเครื่องอุ่นตลอด นั่นนะจนถึงรถดับเลยอะแล้วก็เราก็ได้ใส่อันนี้ที่บังแดดให้มัน มันก็ไม่ได้ช่วยมากนะเกี่ยวกับไฟฟ้ามันจะช่วยประหยัดไฟฟ้านิดหน่อยแต่ว่าไม่เยอะหรอกอาจจะเป็นแค่ ห้าสิบถึงร้อย วัตต์แล้วก็ ที่จริงตอนเราอยู่ คนเราอะตอนเราอยู่ในรถเนี่ยนะที่ที่นอร์เวย์นะที่มันหนาวอะ เราทำความร้อนประมาณแปดสิบวัตต์ก็เหมือนกับว่ามันก็ สรุปแล้วมันก็ พอๆกันที่เราไม่อยู่ในรถตลอดก็แล้วอันนี้มันก็ช่วยประหยัดไฟฟ้านิดหน่อยก็ มันก็จะมันอะเฉลี่ยกันนั่นอะประมาณนั้นนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะรอ อีกแปดนาทีนะแล้วเราก็จะเริ่มนับเวลานะตอนนั้นจะเริ่มจับเวลานะจากสองทุ่มจากหนึ่งทุ่มนะ โอเคหนึ่งทุ่มแล้ว แล้วก็เราก็ได้ถอดปลั๊กแล้วนะ ตอนนี้เราใช้แบตเตอรี่ เนี่ย ถ้าเราเช็ค Scan My Tesla ผมเพิ่งจะ reset มันจะนับนี่ว่าเราใช้กี่กิโลวัตต์ hour ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแบตเตอรี่และรถมันกะว่าเรามี แปดสิบจุดสี่ กิโลวัตต์ hour โอเค ตอนนี้เราต้องรอ ก็ได้ผ่านไปเวลาผ่านไปเกือบสี่ชั่วโมงแล้วนะ ผมก็ได้ไปซื้อของอะไรหน่อย แล้วก็ไปเดินกับหมา แล้วก็ได้ทำอาหารด้วยนะ และ ดินเนอร์วันนี้นะคือสลัดเนี่ย ปกตินะตอนผมไปขับไปเที่ยวว่าไปไปไป test รถที่นอร์เวย์มันก็จะมีแต่เบอร์เกอร์ไส้กรอกนะประมาณนั้นแหละแต่ว่าตอนอยู่ที่บ้านเราก็มีโอกาสกินอาหารที่ healthy หน่อย มี ผักอะไรหลายอย่างแล้วแล้วก็ใส่กุ้งด้วยเนี่ยโอ้อืมน่ากินนะเนี่ย แล้วก็ ตอนนี้นะมันเกือบจะ โอเคเกือบจะสี่ชั่วโมงแล้วนะโอ้ลบห้าองศาก็ดีนะมันหนาวแล้วนะลบห้าองศาแล้วนะ แล้วก็เอ่อถ้าเราเช็ค Scan My Tesla มันบอกว่า เราได้ใช้สามกว่ากิโลวัตต์ hour แปลว่าตอนนี้ มันเป็นเฉลี่ยประมาณแปดร้อยวัตต์นะแต่ว่า ตอนนี้อ่ะมันรถมันใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้นเนี่ยแปลว่าพลังเยอะขึ้นเนี่ยโอ้มันเกินหนึ่งกิโลวัตต์แล้วนะ โอ้โหมันต้องทำงานหนักขึ้นนะ ก็ถ้าถ้า เราไม่ใช้เกิน หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์นะเฉลี่ยนั่นนะเราก็จะสามารถที่จะ วิ่งได้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะเราต้องดูมันเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่มันเริ่มเย็นแล้วว่ะอืม โอเค แล้วก็ผมก็ได้เอาที่วัดอุณหภูมิมาอีกอันหนึ่งนะเนี่ย อันนี้มันบอกว่า โอเค อาจจะไม่เห็นนะตัวมันบอกว่าลบนะลบสี่องศา เซนเซอร์นี่มันอยู่ข้างนอกใกล้ๆบันไดนี่นะ ตอนนี้บอกว่าลบสี่รถบอกว่าลบห้าองศา แล้วก็ ในรถเนี่ยมันก็ report ว่าเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า องศา ก็อุ่นสบายดีแล้วนะ แต่ตอนนี้ ถึงเวลากินข้าว ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะ ก็แปลว่าเราได้แคมป์รถอันนี้ เอ่อสิบหกชั่วโมงครึ่งแล้วนะ แล้วก็เมื่อคืนน่ะทั้งคืนนะนะหิมะตก เนี่ยที่ข้างหน้ารถนะที่มันไม่มันไม่มีความร้อนออกจากนี่ มันก็กลายเป็นหิมะหมดเลย แล้วก็แต่ว่าที่กระจกทุกที่เลย หิมะมันละลาย แล้วผมก็ไม่รู้แล้วว่าที่มันทำให้หิมะละลายน่ะมันมันดูดไฟฟ้าเยอะแค่ไหน มันต้องใช้ ความร้อนเพิ่มขึ้น ที่จะละลายหิมะ แล้วก็ เนี่ยข้างล่างนี่มีน้ำแข็งหมดเลย น้ำแข็งเพราะว่ามัน มันละลาย ใช่หิมะมันละลายนี่แล้วน้ำน้ำมันก็ไหลลงมานี่ แล้วก็ออกมาที่นี่มั้งเนี่ย แล้วกลายเป็นน้ำแข็ง โอ้ตอนเรา test เสร็จนี่นะมันจะมีน้ำแข็งเยอะแค่ไหน เพราะว่า ช่วงนี้มันจะมีหิมะตกทุกวันแล้วนะเนี่ย ที่นี่ก็มีน้ำแข็งเนี่ยเต็มเลย นะ ทุกที่ที่น้ำมันไหลลงมันจะเป็นน้ำแข็ง นะแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ นี่ก็มีน้ำแข็ง <laughs> โอเคแต่ว่า ผมจะเช็คดูนะเป็นยังไงผมไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในรถตั้งนานแล้วเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนนะ แล้วก็เครื่องอุ่นมันก็ยังเปิดอยู่ camp mode ก็ยังเปิดเพลงก็ยังเปิดอยู่ แต่ว่าผมเห็นว่า live stream มันหยุดไม่รู้ทำไมมันหยุด เดี๋ยวจะเช็คดู หยุดนี่มัน โอเคเราเริ่ม live stream แล้วนะไม่รู้ทำไมมัน <laughs> ดับตอนแรกนั่นนะแต่ว่าโอเค ถ้าเราเช็คข้อมูลเนี่ยนะ อันนี้เหมือนเมื่อวานอะถ้าเราเอา ที่เราใช้บวกกับที่รถกะว่าเรามีที่เหลือมันจะกลายเป็น เจ็ดสิบหกจุด เอ่อไม่ใช่ เจ็ดสิบเก้าจุดหก กิโลวัตต์ hour มันไม่ได้เป็น แปดสิบจุดสี่ หรอก แต่ว่ามันก็ยังเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดหก เหมือนเมื่อวานเลยก็แปลว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าเราไม่รู้นะเราต้องจนสุดท้ายเราต้อง <laughs> ใช้รถจนถึงแบตหมดเลยจนถึงรถดับแล้วก็พลังเฉลี่ยตอนนี้นะเป็น หนึ่งพัน กับ ห้าสิบ วัตต์ เราต้องให้มันอยู่ต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ <laughs> ถ้าเราจะ ถ้าเราจะ ใช้วิ่งได้หรือว่าอยู่อยู่ในนี้ได้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงอ่ะผมยังไม่รู้นะว่ามันจะเป็น เจ็ดสิบสอง หรือว่าเป็นเท่าไหร่นะแต่ว่า อันนี้อ่ะรถมัน report ว่าเป็นลบสามองศาแต่ตอนนี้มันหิมะตกและอุณหภูมิมันไม่ต่ำขนาดนั้นหรอกถ้าเราเช็ค อุณหภูมิอันนี้นะมันบอกว่าเป็นลบหนึ่งองศาแค่นั้นอ่ะอันนี้อันบนเนี่ยมันมีมันมี minus แล้วก็ในรถนี้ยี่สิบสามองศาเลยอุ่นสบายเลยนะ ก็ ผมก็จะเช็คดูว่ามันเป็นแล้วแล้วก็ที่นี่ใช่รถมันก็ได้เปิดเครื่องอุ่นทั้งคืนแล้วนะในนี้ทุกอย่างมันยังอุ่นอันนี้ผมลองจับมันอุ่นสบายดีเลย โอเค เราก็ยังต้อง อยู่นี่อีกสักพักหนึ่ง ตอนนี้ตีหนึ่งแล้วนะแล้วก็ อันนี้เป็นวันที่สองนะแปลว่า จาก จากเราเริ่มจนถึงจากเราเริ่มเมื่อวานจนถึงเที่ยงคืนมันเป็นเราต้องบวกยี่สิบเก้าชั่วโมง แล้วก็เราก็ต้องบวกอีกหนึ่งชั่วโมงแปลว่าตอนนี้ เวลาผ่านไปสามสิบชั่วโมงแล้วนะ และแบตเตอรี่มันอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เราใช้ไปสามสิบสองกิโลวัตต์ hour แปลว่าพลังเฉลี่ยตอนนี้มันก็อยู่ต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ ก็ดีแล้วแบตเตอรี่อยู่ที่สิบองศา แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มดึกแล้วนะเดี๋ยวผมจะ เข้าไปในบ้านแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ไปนอนแล้วแล้วผมก็เพิ่งจะมี คิว แอนด์ เอ ใน live stream เนี่ยมีคนถามอะไรเยอะเลยสารพัดเลยถามทุกอย่างเลยเกี่ยวกับ Tesla เกี่ยวกับเ, เรื่องส่วนตัวด้วย <laughs> มี คิว แอนด์ เอ นะนี่แล้วก็ตอนนี้เราก็จะไปนอนเดี๋ยวเราจะย้ายกล้องอะไรแล้วเขาก็จะตอนกลางคืนเขาก็จะเห็นอันนี้อ่ะเห็นทั้งคืนเลยนะ แล้วก็ข้างนอกนี่ก็ตอนนี้มันก็มีใช่มันมีหิมะตกเยอะเลยนะ ตอนเย็นนี่แหละตอนนี้ก็หยุดตกหน่อยแล้วโอ้โหข้างนอกนี่มีหิมะเต็มเลย รถนี่ก็มีหิมะเต็มเลยบนข้างนอกนี่ แต่ว่าโอเคเราก็จะไปนอนแล้วแล้วก็พรุ่งนี้เช้าจะเช็คดูว่ามันเป็นยังไงนะ สวัสดีครับ วันนี้นะเป็น สิบเอ็ดโมง วันพุธแล้วแล้วเราเริ่มวันจันทร์นะหนึ่งทุ่มอ่ะแปลว่าวันนี้เวลาผ่านไปสี่สิบชั่วโมงแล้วนะ ตั้งแต่เราเริ่ม อุ่นรถแล้วก็ วันนี้อ่ะมันเป็นศูนย์องศามันไม่ค่อยหนาวแล้วก็มีหิมะหยุด ช่วงนี้เมื่อคืนมันมีรถไถมาเคลียร์หิมะที่ถนนนี่นะมีมีกองหิมะบัลล่มเลยนี่นะ หลายที่เลยอ่ะ แล้วก็ ใช่เมื่อวานนั่นน่ะหิมะตกเยอะมากเลย ตอนนี้ก็หยุด แล้วก็ กลายเป็นศูนย์องศาไม่รู้ว่ามันจะมีฝนไหม แล้ว รถตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้นะ มีหิมะบนรถ นี่นะแต่มันเริ่มละลายนิดหน่อย เอ่อที่ข้างหน้า หรือว่าข้างหน้าสุดก็ยังมีแต่ว่า จากนี่ไปมันเริ่มละลายนิดหน่อยแล้วเนี่ย แล้วก็ที่กระจกอะไรนี่ก็ไม่มีหิมะเลย แต่ว่าอันนี้มันมีที่เราเราไว้ที่บังแดดมันจะ เนี่ยมันนี่มันยังไม่แห้งหมดนะนะเพราะมันเรามีที่บังแดด เราเห็นไหม แล้วก็ แต่มันก็ไม่มีน้ำแข็งเยอะแล้วนะมีน้ำแข็งใต้รถนิดหน่อย แล้วก็จะให้ดูนะว่า เซ็นเซอร์ของ อุณหภูมิอะผมเอาไว้ที่นี่ มันอยู่ใต้นี่แหละแล้วก็ report ว่ามันหนาวแค่ไหน เราก็จะได้มีสองที่ที่เราวัดอุณหภูมิได้ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในรถเช็คดูนะ สี่สิบชั่วโมงผ่านไปแล้ว เราเหลือ โอ้ เนี่ยรถมัน report ว่า เราได้ใช้ สี่สิบสามจุดสาม กิโลวัตต์ hour ภายใน สี่สิบ ชั่วโมง ก็แปลว่า พลังเฉลี่ยมันยังน้อยกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ แล้วก็ แต่ว่าตอนเราตอนแบตเตอรี่ไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันจะ ไม่ให้เราใช้ Camp Mode แล้ว ก็จะดูว่าเป็นยังไง เฮ้ย มือถือนี่ดับว่ะ ฮะ มันร้อนไปมั้ง เรากำลัง live stream มันก็ดับเองเลยอ่ะ อู้ Samsung เอส เก้า Plus นี่มีปัญหานิดหน่อยนะ มันมันชอบ overheat นะ ฮะแต่ว่าโอเค จะให้ดูว่าข้างนอกมันเป็นศูนย์องศานะ ฮะ แล้วก็ ตอนนี้เราก็ต้องรออีกหลายชั่วโมงอยู่ ตอนนี้ตีสองสิบเอ็ดนาทีแล้วนะ แล้วก็เวลาผ่านไป เอ่อห้าสิบห้าชั่วโมงแล้วนะกว่าเราเปิดเครื่องอุ่นแล้วแบตเตอรี่มันลงไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้นะ เราใช้ camp mode ไม่ได้แล้วเนี่ย มัน grayed out แล้วนะ เราใช้ไม่ได้แล้ว <laughs> ต่อไปนี่ เราจะทำยังไงให้มันเปิดเครื่องอุ่นเหรอ ผมมีวิธีนะอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ เช็คดูนะว่าที่นี่นะมันบอกว่าเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ใน display เป็น ยี่สิบสองเอ้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ใช่ ตอนนี้ เราต้องใช้วิธีอื่น ถ้าจะเปิดเครื่องอุ่นไว้จนถึงแบตเตอรี่มันดับเลยอะ โอเค วิธีตอนนี้นะ ถ้าเราไม่อยากอยู่ในรถนะ เราต้องเอากระสอบข้าวไว้บนเบาะแล้วก็คาดเข็มขัด แล้วก็เราก็เอา ดัมเบลไว้บนนั่นนะให้มันมีน้ำหนักแล้ว รถมันก็คิดว่ามีคนนั่งอยู่นี่เราก็เปิดเปิดเกียร์ว่างนะแล้วตอนนี้มันจะเปิดเครื่องอุ่น เนี่ยมันบอกว่ามันเป็น เกียร์ว่างแล้วเราก็ได้ล็อกรถด้วยนะ แล้วก็ แต่ว่าไม่รู้นะเราจะต้องเราต้องลอง มันจะเป็นอะไรไหมถ้าเรา ถ้าเราปิดถ้าเราเปิด flight mode มันจะเป็นยังไงอะ ตอนนี้เราไม่มี ตอนนี้เหมือนกับว่ามันไม่มีกุญแจอยู่ในรถแล้วนะ แล้วก็รถอยู่ในเกียร์ว่าง ผมก็ไม่รู้ว่ามันตีสามเนี่ยถ้ามันถ้าตีสองครึ่งอะถ้ามันมีทำทำเสียงอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าน่าจะ work ในอย่างเงี้ย เราจะต้องดูอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เช้ามันเป็นยังไง Good morning ตอนนี้ เก้าโมงเช้าแล้วนะแปลว่าเวลาผ่านไปหกสิบสองชั่วโมงแล้วนะ ไม่รู้นะเราจะไปได้อีกสิบชั่วโมงไหมวันนี้นี่ฝนตกเนี่ย ตอนนี้เปียกหมดเลยละลายหิมะละลายแฉะหมดเลยแล้วก็ จะให้ดูนะว่าเมื่อคืนนี่มันเป็นยังไงเนี่ย เราเปิด เนี่ยเราเอาคาดเข็มขัดแล้วก็เอากระสอบข้าวไว้อย่างนี้ แล้วมันก็เปิดเกียร์ว่างทั้งคืนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คดูว่ามันเป็นยังไงนะ เพราะว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะนะเมื่อคืนเนี่ย โอเคตอนนี้เรามี เก้าเปอร์เซ็นต์ นะในจอเนี่ยแล้วก็รถอันนี้ก็ Scan My Tesla ก็ report สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ ผมเพิ่งจะเช็คเนี่ยเราเราสามารถที่จะได้ห้าสิบหกกิโลวัตต์นะถ้าเราถ้าเราขับตอนนี้ อันนี้มันจะตกไปเรื่อยๆนะจนถึงรถดับมา แล้วก็รถตอนนี้มันกะว่าเราเหลือสิบเอ็ดกิโลวัตต์เอานะ อ่าโอเคตอนนี้ก็ต้องรออีก ไม่รู้สิบชั่วโมงไหม ตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะแล้วก็โอเคข้างนอกมันไม่ใช่ลบสี่องศานะเช็คอันนี้นะมันเป็นสององศาข้างนอก แล้วก็ เอ่อรถตอนนี้มันบอกว่าเราเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มันมีอันนี้อะ snow crystal นี่นะมันเพิ่งจะมานะเนี่ย แต่ว่าอันนี้บอกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ ใน Scan My Tesla บอกว่าเป็น สามจุดหกสิบ เอ้ย สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ รถมันก็ยังวิ่งหมายว่ามันไม่มันก็ยังเปิดเครื่องอุ่นอยู่นะ แล้วเนี่ยมันกะว่าเราเหลือ หกจุดสี่ กิโลวัตต์เอานะ ผมก็ไม่รู้นะว่า มันจะดับเมื่อไหร่แต่ว่า เนี่ยอุณหภูมิของแบตเตอรี่มันเพิ่มมันขึ้นแล้วนะถึง สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สิบสี่จุดสาม องศาเลยอะ คงจะเป็นอย่างนี้เพราะว่า ถ้ามันเย็นไป แบตเตอรี่มันจะดับแล้วว่ามันจะ มันมันจะไม่ค่อยมีพลังงานออกเยอะนะเพราะฉะนั้นก็ดีนะว่ารถมันเลือกที่จะอุ่นแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นแต่ว่าตอนนี้นะผมไม่รู้นะว่ารถมันจะดับเมื่อไหร่ ตอนนี้สี่โมงบ่ายแล้วนะ แล้วก็ ก็แปลว่าเราได้เปิดเครื่องอุ่นตั้ง หกสิบเก้า ชั่วโมงเลย หกสิบเก้า ดีมาก โอเค แต่ว่า เอ่อตอนนี้นะ มันโชว์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันโชว์ศูนย์แล้วก็ ก่อนนั้นมันเป็นมันมีเส้นสีแดงนิดหน่อย ตอนนี้ไม่มีเส้นสีแดงเลย แล้วก็แบตเตอรี่ตอนนี้มันอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ <laughs> แล้วก็ เอ่ออันนี้มันโชว์ energy buffer หรือ nominal remaining มันบอกว่ารถมันกะว่าเราเหลืออีก สองจุดสี่ กิโลวัตต์ hour ถ้าจริงตอนเราอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะมันมันจะมี สามจุดหก กิโลวัตต์ hour นะหลังจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเราเข้าไปใน all tab อันนี้มันมีมันมีข้อมูลมันมี variable เยอะมากเลยนะ มันจะมีที่หนึ่งเนี่ยที่มันบอกว่ามันเป็น สามจุดหก เอ่ออยู่ไหนวะ มันมีโอ้มันมีโคตรเยอะเลยเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เราเราผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว เอ่อมันเป็นเกี่ยวกับ กิโลวัตต์ hour เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้สามจุดหก กิโลวัตต์ hour จากศูนย์ เทสลามันจะมันจะซ่อนไว้นิดหน่อยนะ ก็แปลว่า เราต้องรออีก ประมาณ สอง ชั่วโมงแล้วมันกว่ารถจะดับมา โอเค เจ็ดสิบ ชั่วโมงผ่านแล้ว ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ลบ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราเหลือ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ hour โอเค สู้สู้ หกโมงเย็นแล้วนะ เจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมงผ่านแล้ว แล้วตอนนี้ แบตเตอรี่มันก็เริ่มใกล้จะจบแล้วเนี่ย เหลือ ศูนย์จุดสอง กิโลวัตต์ hour สองจุดเจ็ด โวลต์นะ ในเซลล์นะ ผมไม่เคยขับโมเดลสามจนถึงมันดับเลยนะ เคยขับโมเดล S แต่กับกับ X นะ แต่ไม่เคยขับโมเดลสามนะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกเลย It happened, but unable to drive, battery charge level too low. Oh, I'm in neutral. This is the shutdown sequence for uh, when you are in neutral, because I'm not obviously in drive. I can try to put the car in drive. Drive. โอเคตอนนี้เรากำลังรอนะ มันยังไม่ มันยังไม่ดับเลยนะ เราเปิดเพลงหน่อย <laughs> ฟังดู เมื่อไหร่มันจะดับ กี่โมง Oh, I heard a little beep beep beep. There was another warning. Maybe there's several warnings here. Battery charge low. Vehicle shutting down. Pull over safely. Wait, wait, when did that happen? Vehicle shutting down. Was that before? I think this one came now. Yeah. Th- there is no timestamp on it. Reach. Oh, this this is it. This is the this is the end. Boom. You heard the contactor. Boom. This is it. This is the end.
This is what happens when the car totally shuts down. The time of impact, eighteen forty-two. The car survived for seventy-one hours and forty-two minutes before the heater finally shut down. At this point, you see here that the voltage is twelve. It stopped charging the twelve volt. Right now, screen, doors, charge port, everything runs on the twelve volt. So you don't want to discharge the twelve volt too much. So yeah, um, then there's some, some electrical system power reduced. There's, you see there's some errors here. Yeah. The, the O B D also went off. Yeah, we can see the O B D shut down. It shut down everything now. Car is going, the car is dead. D E D, it's over. <laughs> Okay, so now comes, so the, normally you will have to be rescued, but for me, we're gonna go outside and plug it in. So you see, very, very important, the twelve volt system is still alive. So you can still, if you go, put the car in park, you can still do this, and you can still open the charge port. Then you go in outside, charge port open, we have to pull type two cable. This is the, uh, pull it, pull it. Okay, I need, I need two hands, or, and then you plug it in, and it will start charging. Wait for it, wait for it, wait for it. Green. Heater started again. Well, I wanna stop the heater for now. Heater started. It's, it's too big. We have to restart this one. Okay, let me restart and do some stuff here. โอเค ตรงนี้เราชาร์จแล้วนะ แต่ว่ามันรับแค่หนึ่งกิโลวัตต์นะ เนี่ย ที่จริงเรามี ยี่สิบ แอมป์ประมาณ สี่จุดห้า กิโลวัตต์ แต่ว่ามันรับแค่หนึ่ง เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่มันต่ำมากเลยอะ แล้วก็ถ้าเราเช็คอันนี้นะ เอ่อ ตอนนี้มันอยู่ที่ลบ สี่จุดหก เอ่อ เปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ สิบสอง โวลต์อยู่ที่ สิบสี่จุดแปด แปลว่า เอ่อ ดี ซี ดี ซี converter มันชาร์จ สิบสอง โวลต์ นั่นนะแล้วมันรับ ที่จริงมันรับแค่ ห้าร้อย หกร้อย วัตต์เนี่ยนะ <laughs> โอเค ตรงนี้เราต้องรอหน่อยว่ามันเป็นยังไง ทำไมมันชาร์จช้าเนี่ย มันคงต้องใช้เวลานิดหน่อยกว่ามันจะเริ่มเพิ่มกระแส โอเค ตอนนี้เรากำลังชาร์จแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เราก็รับ สี่ กิโลวัตต์ มันช้าแค่ ห้า นาทีตอนแรกนะ ตอนนี้มันก็เร็วขึ้นนะ ก็ดี แล้วก็เนี่ย ทำไมผมทำ test นี้อ่ะ เพราะว่าผมก็อยากจะทดทดลองดูทดสอบดูว่ารถไฟฟ้ามันเปิดแอร์ได้นานแค่ไหน เพราะผมไม่เคยลอง test ยาวขนาดนี้นะ แล้วก็ถ้าคุณลองถามเพื่อนหรือว่าใครก็ได้นะว่ารถไฟฟ้ามันสามารถที่จะเปิดแอร์ได้นานแค่ไหนอ่ะ หลายคนเขาอาจจะตอบว่า สิบ ชั่วโมงมั้ง หนึ่งวันมั้ง แล้วถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่หรอก สาม วัน เขาก็คงจะตกใจแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก สาม วันน่ะ รถน้ำมันเนี่ยนะมันเปิด เปิดได้ สาม วัน แต่ว่ารถไฟฟ้ามันไม่น่าจะเปิดได้นานขนาดนั้น แต่ว่าคุณต้องเข้าใจนะว่าตอนเราเปิดรถน้ำมันทิ้งไว้อ่ะ มันจะต้องกินน้ำมันตลอดเลยนะมันต้องปั่นเครื่องตลอดเลยนะแล้วมันใช้น้ำมันประมาณครึ่งลิตรถึงหนึ่งลิตรต่อชั่วโมงเลยนะเยอะนะแล้วก็อันนั้นแหละครึ่งลิตรถึงหนึ่งลิตรมันเป็นประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น วัตต์เลยนะเยอะมากเลยอ่ะคันนี้มันเป็นแค่ประมาณหนึ่งกิโลวัตต์แค่นั้นนะ ต่างกันเยอะเลยนะแล้วก็แปลว่าใครที่ขับรถน้ำมันโดยเฉพาะที่กรุงเทพนะรถติดนะคิดดูสิถ้ารถติด ครึ่งชั่วโมง คุณใช้น้ำมันเยอะแค่ไหนอ่ะมันมันเปลืองเลยเพราะว่าตอนรถน้ำมันมันปั่นเครื่องนี่นะ มันมันมีความร้อนออกไปจากเครื่องอันนั้นอ่ะมันไม่มีประโยชน์เลยแล้วก็ความร้อนออกไปจากท่อไอเสียอันนั้นก็ไม่มีประโยชน์เลยที่มีประโยชน์คือเครื่องอันนี้มันจะปั่นแอร์แล้วก็ทำให้ ในรถมันอุ่นไม่มันมันเย็นสบายดี อันนี้อ่ะมันเปลืองไฟมันเปลืองน้ำมันเยอะมากเลยที่นอร์เวย์มันดีกว่านิดหน่อยเพราะว่าที่นี่ถ้ามันหนาว ใช่เครื่องมันจะปั่นมันจะทำความร้อนแล้วเราก็เอาความร้อนใส่เข้าไปในในรถมันก็อย่างนั้นเราไม่ต้องใช้แอร์หรอกที่นอร์เวย์อ่ะแต่ว่าที่เมืองไทยโดยเฉพาะที่เมือง Thai อ่ะ เปลืองไฟฟ้าเยอะมากเลยเปลืองเปลืองน้ำมันเยอะมากเลยแต่แล้วก็รถไฟฟ้าที่เมือง Thai อ่ะสามารถที่จะประหยัดเยอะมากถ้าเทียบกับรถน้ำมันนั่นนะ แล้วก็ ผมก็ว่า ถ้าอย่างนี้เนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะตอนเรา test คราวนี้อ่ะผมใช้ auto แล้วก็ที่จริงมันมันเปลืองมันเปลืองน้ำไม่มันเปลืองเปลืองไฟฟ้าหลายครั้งนะเพราะผมสังเกตว่าตอนเราใส่ auto mode นะมันจะพยายามเคลียร์ให้ให้จะกระจกเคลียร์แล้วเราไม่จะขับไปไหนอ่ะที่จริงเราไม่แคร์หรอกว่ากระจกมันไม่เคลียร์ก็ได้เราน่าจะปรับให้มันให้เครื่องให้ความอุ่นมันมาที่เท้าแล้วก็ที่ตัวมากกว่าและถ้าเราทำอย่างนั้นน่ะปรับ อย่างนั้นเราน่าจะประหยัดไฟฟ้านะแล้วก็ถ้าผมจะ test อีกทีหนึ่งอ่ะผมว่าน่าจะได้แบบ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยชั่วโมงแล้วมั้งกว่ามันจะหมดนะ แล้วก็ อันนั้นอ่ะมันอาจจะเท่ากับหรือว่าดีกว่ารถน้ำมันแล้วเพราะว่าผมไม่เคยลองแล้วที่นี่เนี่ยเขาห้ามเลยนะห้ามเปิด รถน้ำมันทิ้งไว้นานกว่าไม่รู้กี่นาทีนะจะโดนปรับเลยที่นี่เข้มงวดมากเลยถ้าเราลองสมมติว่าเราลองนะผมว่ารถน้ำมันกับรถไฟฟ้าเนี่ยมันน่าจะ เท่ากันเลยถ้าเราเปิดเครื่องทิ้งไว้แล้วมันอาจจะมีมันอาจจะมีเคสนะไม่รู้นะถ้าเป็น อุบัติเหตุหรือว่าเป็นพายุหรือว่าเป็นหิมะหรือว่าที่เมือง Thai อาจจะเป็นอะไรเกิดขึ้นที่ทำให้เราต้องติดที่รถนั้นนาน อาจจะบางที่อาจจะต้องติดยาวเลยอ่ะใช่ไหมเราไม่รู้อ่ะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะและถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ติดอยู่ในรถไฟฟ้ามันดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีไอเสียอะไรออกเลยถ้าเป็นรถน้ำมันอาจจะมีมลพิษอะไรเข้ามันรถอาจจะอันตรายเนาะแต่ที่นี่อ่ะสบาย smooth <laughs> ทุกอย่างดีแล้วนะตอนตอนเราอยู่นิ่งแล้วก็เปิดแอร์หรือว่าเปิดเครื่องอุ่นอะไรนั่นนะก็ ผมว่า มันมีคันอื่นไหมที่สู้เทสลาได้ เพราะว่า โอเคโคนาอาจจะได้นะ ผมรู้จักคนหนึ่งที่เมือง Thai ที่มีโคนาหกสิบสี่ กิโลวัตต์ hour เราน่าจะลองนะว่า โอเค ลองชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลองเปิดแอร์ใส่ auto ก็ได้ใช้ driver only ก็ได้ แล้วก็ลองดูนะว่า มันจะเปิดแอร์ได้นานแค่ไหนกว่าแบตเตอรี่หมดนะ ผมว่ามันน่าจะเป็น สามถึงสี่ วันแล้วนะที่เมือง Thai อ่ะ แต่ว่านอกจากนั้นอ่ะผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีรถคันอื่นไหมที่สู้เทสลาได้ อาจจะเป็น e-tron หรือว่าแต่ว่า e-tron นี่มันไม่มี camp mode ผมไม่รู้ว่าจะเปิดแอร์ยังไงให้มันไม่ดับมันนะ ว่าถ้าคุณว่าน่าสนใจนะผมก็อยากจะลองที่ผมอยากจะลอง e-Niro ที่นอร์เวย์นะ จะดูว่ามันจะ มันจะเป็นมันจะผ่าน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงได้ไหม <laughs> โอเค ถ้าถ้าคุณสนใจนะ ผมก็จะถามเคียร์ว่าขอยืมได้ไหมแล้วก็ลองทำทีหนึ่งนะ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันไป สวัสดีครับ